เมื่อไวรัสรักษามะเร็งได้กลายเป็นเชื้อร้ายที่ฆ่าชีวิตคนไปมากกว่า 90% และอีก 9% กลายเป็นผู้ติดเชื้อและกลายพันธุ์ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 1% เท่านั้น และชายคนนี้เป็นเพียงแค่ 1% ที่เหลือเท่านั้น เขาจะอยู่รอดในที่แห่งนี้ได้ยังไง ติดตามรับฟังได้ใน I am Legend ข้าคือตำนานพิฆาตมหากาฬ แต่ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ผมขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เรื่องเปิดมาที่การรายงานข่าวตอนนี้ดร.อลิสเธอสามารถคิดค้นไวรัสที่ใช้ในการรักษามะเร็งได้ 100% ขึ้นมาแล้ว เธอได้ใช้เชื้อโรคที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ มาเปลี่ยนแปลงชีวภาพ เพื่อให้มันรักษาเชื้อในร่างกาย แทนที่จะทำร้ายมัน เธอได้ใช้เชื้อหัดมาดัดแปลงโครงสร้างของยีน เพื่อทำให้เกิดประโยชน์ในทางที่ดี และตอนนี้เธอได้ทำการทดลองในจำนวน 19,000 คนแล้ว และผู้ทดลองทั้งหมดสามารถหายจากมะเร็งได้ 100% จริงๆ หลังจากเหตุการณ์ที่เชื้อไวรัสรักษามะเร็งของดร.อลิสถูกใช้ มันก็กลายพันธุ์ทำให้ผู้ทดลองกลายเป็นสิ่งมีชีวิตพันธุ์ใหม่ที่ถูกเรียกว่า Dark Seeker พวกมันจะโดนแดดไม่ได้ และมีอารมณ์รุนแรง ไร้สติ และมองมนุษย์เป็นอาหารของพวกมัน ตอนนี้ทั้งเมืองนิวยอร์กก็ได้กลายเป็นเมืองร้าง และแทบจะไม่เหลือสิ่งมีชีวิตอยู่เลย จากนั้นก็มีชายคนหนึ่ง เขาชื่อว่าโรเบิร์ตกำลังขับรถสปอร์ตหรูกับหมาของเขาที่ชื่อแซม พวกเขาได้ขับไปรอบๆเมือง แล้วเจอกับฝูงกวางที่วิ่งมาตัดหน้ารถ โรเบิร์ตรีบขับตามไป แล้วใช้ปืนของเขาจะยิงมัน แต่ฝูงกวางส่วนหนึ่งก็ได้วิ่งลงไปในอุโมงค์ใต้ดินที่มืดมาก เขาเลยไม่ตามไปด้วยเหตุผลบางอย่าง เขาตัดสินใจตามฝูงกวางที่เหลือไปในเมือง และได้เจอกับกวางตัวหนึ่ง มันกำลังเดินกินหญ้าอยู่ โรเบิร์ตค่อยๆเล็งปืนไป แล้วกำลังจะยิงมัน แต่จากนั้นก็มีสิงโตตัวเมียกระโดดเข้ามากัดกวางตัวนั้น โรเบิร์ตก็ไม่ได้สนใจอะไร และกำลังจะยิงมันทั้งสองตัว ก่อนที่เขาจะหันไปเห็นว่ามีสิงโตตัวผู้กับลูกสิงโตเดินตามมาด้วย โรเบิร์ตเลยยอมปล่อยพวกมันไป จากนั้นเสียงของนาฬิกาเขาก็แจ้งเตือนว่าจะถึงเวลา 5:30 แล้ว เขาเลยต้องรีบกลับบ้าน เพราะถ้าแสงอาทิตย์หมดไปแล้ว พวกกลายพันธุ์จะออกมาข้างนอก เขาเอาคลิปข่าวที่เขาเคยอัดไว้มาเปิดดูตอนกินข้าว ก่อนจะอาบน้ำให้แซม แล้วพอถึงเวลา6 โมงเขาก็ได้ปิดหน้าต่างและประตูทั้งหมดในบ้านด้วยเหล็ก ก่อนจะไปนอนในอ่างน้ำกับแซม ภาพจะตัดย้อนไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน ในวันที่ไวรัสกำลังเริ่มระบาด เขาได้พาลูกและภรรยาของเขาออกจากเมือง ก่อนที่จะมีผู้ติดเชื้อพุ่งใส่รถของเขา จากนั้นเขาก็ตื่นขึ้นมา โรเบิร์ตได้ลงไปที่ชั้นล่าง มันเป็นห้องทดลอง เขากำลังทำการทดลองเพื่อหายาแอนตี้ไวรัส โดยทดลองจากสัตว์ที่ติดเชื้อ อย่างเช่นกระต่ายกับหนู ในวันนี้เขาได้พบว่ามีหนูตัวหนึ่งอาการดีขึ้น แต่มันก็ยังไม่สำเร็จเท่าที่ควร จากนั้นเขาก็ออกไปข้างนอกเพื่อหาอาหารและกวางตามปกติ เขาได้ไปที่สถานีวิทยุที่อยู่ตรงชายฝั่งทะเล เพื่อส่งสัญญาณหาผู้รอดชีวิตคนอื่น จากนั้นเขาก็ไปหาอะไรทำแก้เบื่อ อย่างเช่นตกปลา ไปร้านเช่าวิดีโอ และคุยกับหุ่นลองเสื้อ ในขณะที่ตีกอล์ฟบนเครื่องบิน โรเบิร์ตก็สังเกตเห็นกวางตัวหนึ่งกำลังวิ่งอยู่ในเมือง เขาและแซมเลยรีบตามไปล่ามัน แต่กวางตัวนั้นก็วิ่งเข้าไปในตึกทำให้แซมวิ่งตามมันเข้าไป โรเบิร์ตพยายามจะห้ามแซมแต่ก็ไม่ทัน เขาเลยตัดสินใจเปิดไฟฉายแล้วเดินตามหาแซมอยู่ในตึก พอเข้ามาถึงห้องหนึ่งโรเบิร์ตก็ได้เจอกับแซมที่กำลังกลัวอะไรบางอย่างอยู่ พอเขาหันไปก็เจอกับ Dark Seeker ตัวหนึ่งพุ่งเข้ามาหาเขา โรเบิร์ตเลยยิงสู้กับมัน และล่อมันออกไปข้างนอกตึกได้สำเร็จ จากนั้นเขาก็ได้ใช้เลือดของเขากับแซมล่อ Dark Seeker ให้มาเหยียบกับดักของเขา จากนั้นขาของมันก็ถูกดึงขึ้นไปข้างบน เพื่อนำกลับไปทดลอง หัวหน้า Dark Seeker ที่เห็นก็โกรธมาก เพราะนั่นคือคนรักของมัน โรเบิร์ตได้พาตัวมันไปที่บ้าน และได้ฉีดเลือดของเขาเข้าไปในตัวมัน เพราะตัวเขามีภูมิคุ้มกันไวรัสอยู่ แต่มันก็ยังไม่สำเร็จ ตอนนี้เขาอยู่ที่นี่มาครบ 1,000 วันแล้ว และยังคงตามหาวิธีรักษาไวรัสต่อไป เขาได้นึกย้อนถึงวันสุดท้ายที่ได้เจอกับครอบครัว เขาได้พาลูกและภรรยาขึ้นเฮลิคอปเตอร์ได้สำเร็จ ก่อนที่ตัวเขาจะขอรออยู่ที่เกาะกับแซม ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน วันต่อมาก็เป็นวันเกิดของโรเบิร์ต เขาพาแซมออกมาข้างนอก แล้วเจอกับหุ่นตัวหนึ่งที่มันเคยอยู่ในร้านเช่าซีดี มันทำให้เขางงและตกใจมาก เพราะในเมืองนี้ตอนนี้มันมีแค่เขาคนเดียว โรเบิร์ตเริ่มยิงไปรอบๆ แต่ก็ไม่มีใคร เขาเลยค่อยๆเดินไปดูที่หุ่นนั้น พอเดินไปใกล้ๆ โรเบิร์ตก็โดนกับดักที่ดึงเขาลอยขึ้นไป และหัวของเขาก็ได้ฟาดพื้นทำให้เขาสลบไป และกับดักนี้มันก็เหมือนกับกับดักของโรเบิร์ตแบบเป๊ะๆ จากนั้นเขาก็ตื่นขึ้นมาเพราะเสียงนาฬิกาของเขาที่ตั้งเวลาเอาไว้ ว่าพระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้ว โรเบิร์ตรีบใช้มีดตัดเชือกกับดักที่ขาของเขาแล้วหลุดลงมาได้ แต่ก็โชคไม่ดีในจังหวะที่ตก มีดได้แทงเข้าที่ขาของเขา โรเบิร์ตค่อยๆดึงมีดออกแล้วพบว่าตอนนี้แสงจากพระอาทิตย์ใกล้จะหมดแล้ว เขารีบพยายามลากตัวเองไปที่รถ แต่ก็ได้มีเสียงบางอย่างดังออกมาจากตึก แซมที่ได้ยินเลยเดินไปเห่าใส่ จากนั้นหัวหน้า Dark Seeker ก็โผล่ออกมาจากที่มืด และปล่อยหมากลายพันธุ์ออกมา พวกมันวิ่งตรงมาที่แซม แต่ก็ยังข้ามแสงแดดมาไม่ได้ ตอนนี้แสงแดดเหลือเพียงนิดเดียวเท่านั้น โรเบิร์ตที่เห็นเลยพยายามคลานไปหยิบปืนที่รถมาได้ทัน พอแสงหมดไปทำให้พวกมันข้ามออกมาได้ ก็ได้ถูกเขายิงตายไปหนึ่งตัว แต่ก็มีอีก2ตัวพุ่งเข้ามาหาเขา พอโรเบิร์ตหันไปดูก็พบว่าแซมกำลังถูกกัด เขารีบหยิบปืนมายิงช่วยมันไว้ได้ทัน จากนั้นเขาก็พาแซมกลับมาที่บ้าน และได้แต่หวังว่าเซรุ่มตัวใหม่ที่เขามีอยู่จะช่วยชีวิตของแซมได้ โรเบิร์ตค่อยๆฉีดมันให้แซมและอุ้มลงมากอด แต่เขาก็สังเกตได้ว่าขนของแซมเริ่มร่วง และตาของมันก็เริ่มติดเชื้อ โรเบิร์ตที่เห็นแบบนั้นก็หมดหวัง แซมเริ่มมีท่าทางดุร้ายและพยายามจะกัดเขา แต่โรเบิร์ตก็กอดแซมไว้แน่น จนในที่สุดเขาก็กลั้นใจกอดแซมแรงขึ้นเรื่อยๆ จนมันขาดอากาศหายใจและตายลง โรเบิร์ตรู้สึกเศร้ามาก เพราะตอนนี้เขาเพิ่งฆ่าเพื่อนเพียงคนเดียวของเขาไปกับมือ วันต่อมาโรเบิร์ตได้เอาร่างของแซมมาฝังที่ในเมือง และขับรถไปที่ร้านเช่าวิดีโอเหมือนทุกๆวัน โรเบิร์ตได้ไปคุยกับหุ่นในร้านเช่าวิดีโอ ว่าเขาสัญญาไว้กับเพื่อนว่าจะมาพูดทักทายเธอทุกวัน และเขาก็พูดสวัสดีกับหุ่นที่อยู่ในร้านเช่าวิดีโอ แต่ก็ไม่ได้มีเสียงอะไรตอบกลับ เพราะเธอเป็นแค่หุ่นลองเสื้อธรรมดา โรเบิร์ตก็สวัสดีต่อไป เขาร้องไห้และขอร้องให้หุ่นหันมาตอบกลับเขาบ้าง ตอนนี้โรเบิร์ตเศร้ามาก เขาไม่รู้ว่าต้องทำอะไรแล้ว หรือแม้กระทั่งเขาจะอยู่ในเมืองนี้ต่อไปทำไม เพราะแอนตี้ไวรัสก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้แถมเพื่อนเพียงคนเดียวของเขาก็ต้องมาตายไปอีก พอพระอาทิตย์ตก วันนี้โรเบิร์ตไม่ได้กลับไปบ้านเหมือนอย่างเคย ตัดภาพไปที่สถานีวิทยุของเขา พวก Dark Seeker ที่เห็นว่าโรเบิร์ตกำลังนั่งอยู่ ก็รีบพุ่งเข้าไปจะฆ่าเขา แต่นั่นมันก็เป็นแค่หุ่นที่นั่งอยู่ มันเป็นแผนของโรเบิร์ตที่ล่อให้พวกมันออกมา เขาได้ขับรถมาชนพวกมันจากด้านหลัง และไล่เหยียบพวกมันจนตายไปหลายตัว โรเบิร์ตตัดสินใจจะฆ่าตัวตายเพราะแค้นที่พวกมันมาฆ่าแซม เขาเลยไล่ชนพวกมันจนรถคว่ำจากนั้นหัวหน้าของพวก Dark Seeker ก็เข้ามา และกำลังจะฆ่าเขา แต่ก็มีแสงจากข้างหลังทำให้พวกมันหนีไป จากนั้นผู้หญิงคนหนึ่งก็ช่วยโรเบิร์ตไว้ได้ เธอพยายามถามว่าบ้านของเขาอยู่ที่ไหน โรเบิร์ตก็พยายามตอบ แต่ก็สลบไป จากนั้นภาพก็จะย้อนไปถึงวันที่โรเบิร์ตไปส่งภรรยาและลูกขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ในขณะที่เครื่องของพวกเขากำลังขึ้น ก็ได้มีเฮลิคอปเตอร์ที่โดนโจมตีจาก Dark Seeker อีกลำปลิวเข้ามาชน และนั่นทำให้ลูกและภรรยาของเขาตายไปต่อหน้าต่อตา วันต่อมาแซมก็ตื่นขึ้นมาที่บ้าน และได้เจอกับผู้หญิงที่มาช่วยเขาไว้ เธอชื่อแอนนา และมีเด็กอีกคนชื่ออีธาน พวกเขาเป็นผู้รอดชีวิตที่มาจากที่อื่น และเดินทางผ่านมา เธอบอกว่าพวกเธอกำลังจะไปที่เขตปลอดเชื้อที่เป็นค่ายกักกันที่ข้างนอก แต่โรเบิร์ตก็ไม่เห็นด้วย แล้วบอกว่ามันไม่มีอยู่จริง คนในโลกติดเชื้อกันหมดแล้ว แต่แอนนาก็ยังยืนยันว่ามันมีอยู่จริง เพราะไวรัสจะตายเมื่อโดนอากาศเย็นทำให้พวกคนที่อาศัยที่ภูเขาไม่ติดเชื้อ แต่โรเบิร์ตก็บอกว่าเขาจะอยู่ที่นี่เพื่อจะทำงานของเขาให้เสร็จ แอนนาก็เลยรู้ว่าเขาคือโรเบิร์ตที่เป็นเสียงที่อยู่ในวิทยุที่เธอฟัง ต่อมาโรเบิร์ตก็ได้ลงไปทำงานของเขาที่แลบข้างล่าง แอนนาก็ได้เข้ามาเห็นและถามเขาว่าเขาเคยทำสำเร็จไหม แต่โรเบิร์ตก็บอกว่าไม่ พอตอนกลางคืนเขาก็เริ่มปิดประตูและหน้าต่าง แล้วหันไปถามแอนนาว่าตอนที่เธอพาเขากลับมามันยังมืดอยู่ไหม แอนนาก็บอกว่าโรเบิร์ตมีเลือดออกเยอะมาก เธอเลยต้องรีบพาเขากลับมา แล้วพอโรเบิร์ตเปิดหน้าต่างไปดู ก็เห็นพวก Dark Seeker ที่ตามพวกเขามาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วกำลังวิ่งเข้ามา โรเบิร์ตเลยสั่งให้แอนนาปิดไฟในบ้านให้หมด และโรเบิร์ตก็เปิดสปอตไลท์ข้างนอก แต่ก็ไม่ทันเพราะพวก Dark Seeker เริ่มทำลายสปอตไลท์แล้ว เขาเลยกดระเบิดที่วางไว้รอบๆบ้านทำให้พวกมันตายไปเยอะ แต่ก็ยังไม่มากพอที่จะหยุดพวกมันได้ Dark Seeker เริ่มบุกเข้ามาในบ้าน แต่โรเบิร์ตก็ใช้ปืนที่ซ่อนไว้ในบ้านไล่ยิงมันไป พอเขาตามแอนนาขึ้นมาข้างบน ก็เจอกับ Dark Seeker ตัวหนึ่ง มันกำลังพยายามพังบ้านเพื่อให้ตัวอื่นๆเข้ามา โรเบิร์ตพุ่งไปหยิบปืนและฆ่ามันได้ แต่พอเขามองออกไปข้างนอกบ้าน ก็เจอกับหัวหน้า Dark Seeker ที่สั่งให้ลูกน้องบุกเข้ามาอีก โรเบิร์ตเลยให้แอนนาและอีธานลงไปที่แลบพอแอนนาเข้ามาก็เจอว่า Dark Seeker ตัวทดลองของโรเบิร์ตมีอาการดีขึ้น และเริ่มกลับกลายเป็นคน นั่นหมายความว่าแอนตี้ไวรัสของโรเบิร์ตได้ผล โรเบิร์ตที่ตามเข้ามาก็ดีใจ และรีบหันไปบอกกับพวก Dark Seeker ข้างนอก ว่าพวกเขากำลังป่วย และเขาสามารถช่วยทุกคนได้ แต่พวกมันก็ไม่ฟังและพยายามพังกระจกนิรภัยเข้ามาด้วยการวิ่งชน ตอนนี้กระจกก็เริ่มร้าวแล้ว แต่พอมองดูดีๆ รอยกระจกที่แตกมันก็ได้เป็นรูปผีเสื้อ เขาเลยนึกถึงประโยคที่ลูกของเขาเคยบอกไว้ โรเบิร์ตตัดสินใจถ่ายเลือดของตัวเองลงในหลอด แล้วให้แอนนาและอีธานเข้าไปหลบในปล่องไฟ ก่อนจะยื่นหลอดแอนตี้ไวรัสให้เธอ เขาบอกว่านี่อาจจะเป็นเหตุผลที่พระเจ้าส่งพวกเธอมาหาเขา ก่อนที่เขาจะปิดปล่องไฟและหันไปเผชิญหน้ากับหัวหน้าของพวกมัน เขาได้หยิบรูปของลูกสาวและภรรยาขึ้นมาดูเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะหยิบระเบิดมือลูกหนึ่งขึ้นมา แล้วปลดสลักมันออก โรเบิร์ตตัดสินใจวิ่งเข้าชนพวกมัน และสละชีวิตให้ทั้งสองคนรอดออกไปได้ในที่สุด ภาพตัดมาที่วันต่อมา แอนนาและอีธานได้ขับรถมาจนถึงค่ายปลอดเชื้อได้สำเร็จ เธอได้มอบแอนตี้ไวรัสให้กับพวกเขา แล้วหนังก็จบลงสำหรับใครที่มีหนังเรื่องไหนอยากให้สปอยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุย หรือแนะนำติชมใต้คลิปนี้ได้ ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์และตอบกลับทุกท่านอย่างแน่นอนครับ